แต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ถึงเรียกว่ารวย เป็นตัวเลขขั้นต่ำที่คุณควรจะต้องมี ถ้าโจทย์ของคุณคือมั่งคั่งร่ำรวย ต้องหยุดขายเวลาครับก็กลายเป็นว่าของเต็มมือเลย เงินจมมหาศาล ต้องโฟกัสไปที่ capital gain ครับ จาก 10 บาทกลายเป็น 100 บาท จาก 1 ล้านกลายเป็น 5 ล้าน มาเริ่มต้นที่วิธีคิดครับ คุณต้องมี mindset ของความรวยด้วยครับ แต่ผมไม่เคยเห็นใครรวยเร็ว แล้วยั่งยืนอ่ะกำไรที่มากเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตอนซื้อหรือตอนขายนะ มันเกิดขึ้นตอนรอต่างหากล่ะ สวัสดีครับ นี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระครับ ต้องบอกว่า EP นี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่แค่อยากจะมีพอกินพอใช้นะ EP นี้เหมาะแค่คนที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้น เพราะฉะนั้นห้ามพลาด EP นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ กับ 2025 5 วิธีรวยแบบไม่บ้า รวยแบบไม่บ้านี่คือทำได้จริงนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปกันที่ 5 ข้อนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่นิยามความรวยก่อนดีกว่าครับ แต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ถึงเรียกว่ารวย คอมเมนต์ข้างล่างได้ไหมครับ เพราะว่าเวลาพูดถึงคำว่ารวยเนี่ย หลายคนก็จะตัวเลขไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนก็ 10 ล้าน บางคนต้อง 20 ล้าน บางคนต้อง 50 ล้าน บางคนต้อง100 ล้าน แนะนำว่าให้ใส่อายุไปด้วยครับ เช่น ตอน 50 มี 10 ล้าน ตอน 60 มี 100 ล้าน เป็นต้นนะ ต้องมีโจทย์ก่อนครับ แต่ถ้าใครก็ตามตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะว่าเท่าไหร่ดี ผมแนะนำตัวเลขตัวเลขหนึ่งครับ เป็นตัวเลขขั้นต่ำที่คุณควรจะต้องมี ไม่ควรจะน้อยกว่านี้ นั่นคือตัวเลขแห่งการเกษียณครับ คุณต้องมีขั้นต่ำเท่านี้ถึงจะเกษียณได้ สมมุติว่าคุณเกษียณตอน 60 นะครับ แล้วคุณตายตอน 80 แล้วหลังเกษียณเนี่ยคุณต้องการจะใช้เดือนละ 50,000 50,000 ต่อเดือน คูณ 12 เดือน คูณ 20 ปี จะเท่ากับ 12 ล้านครับ แปลว่าคุณต้องมีขั้นต่ำเท่านี้คือ 12 ล้าน ถึงจะเกษียณได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้เดือนละ 100,000 มันจะกลายเป็น 24 ล้าน ซึ่งอันนี้แต่ละคนคำนวณได้ครับว่าขั้นต่ำคุณต้องมีเท่าไหร่ ตอนนี้มี 2 ตัวเลขนะครับ เลขเกษียณได้นี่คือขั้นต่ำไม่ควรน้อยกว่านี้ อันนี้คือ worst case ก็ได้ แล้วมีตัวเลขหนึ่งนี่คือเลขของความรวย best case นะ ทีนี้มาดูว่า 5 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อแรกครับคือทำธุรกิจของตัวเองครับ ต้องเริ่มงี้ครับว่าถ้าโจทย์ของคุณคือมั่งคั่งร่ำรวย ต้องหยุดขายเวลาครับ วันนี้ต้องหยุดเอาเวลาไปแลกเงินครับ เพราะว่าถ้าคุณเอาเวลาไปแลกเงินเมื่อไหร่ คุณจะมีเพดานเวลาจริงไหมเพดานเวลานำมาสู่อะไรครับ เพดานรายได้ครับ ใครบ้างที่อยู่ในหมวดนี้นะ เช่น พนักงานประจำ พนักงานประจำเนี่ยเป็นการขายเวลา 1 เดือนของเขาเพื่อแลกกับเงินเดือนใช่ไหมครับ ถามว่าทำงานหนักขึ้น 2-3 เท่า เงินเดือนเพิ่ม 2-3 เท่าไหมไม่จริงไหมครับแต่ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้แปลว่าเป็นพนักงานประจำไม่ดีนะครับ แต่ถ้าโจทย์ของคุณคือมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ต้องหาอย่างอื่นทำคู่กันละ นั่นคือเช่นทำธุรกิจส่วนตัว เวลาพูดคำว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้พูดกันแบบต้องทำธุรกิจใหญ่โตนะ ค้าขายออนไลน์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือธุรกิจส่วนตัวแล้วนะ นอกจากพนักงานประจำแล้วนะครับ ยังมีกลุ่มหนึ่งที่เอาเวลาไปแลกเงินเหมือนกันก็คือกลุ่มเขาเรียกว่าพวก self employed หรือว่าใช้ความสามารถส่วนตัว เช่นอะไรบ้างเป็นเทรนเนอร์ก็ได้ สมมติว่าคุณ train ชั่วโมงละพันคุณ train วันละ10ชั่วโมงเลยไม่ได้พักเลยนะ วันหนึ่งคุณได้10,000จริงไหมทำงี้10วันคุณได้100,000ทำงี้30วันคุณได้300,000ฟังดูมันเยอะใช่ไหมครับแต่คุณทำได้มากกว่านี้ไหมจะเป็น600,000เป็นล้านหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าพอเราเวลาไปแลกเงิน เวลามันมีจำกัดไง มันเลยทำให้เราไม่สามารถพ้นเพดานเวลาได้ พอเราไม่สามารถทลายกำแพงเวลาได้ เราก็เลยทลายกำแพงรายได้ไม่ได้ จะเป็นเทรนเนอร์ จะเป็นคุณหมอ จะเป็นนักแสดง จะเป็นนักกีฬา เอาเวลาแลกเงินหมดนะครับต้องย้ำอีกทีว่าไม่ใช่อาชีพเหล่านี้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าโจทย์ของเราคือมั่งคั่งร่ำรวย เรากำลังคุยกันหลายหลายสิบล้าน หรือเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยคือจะไปถึงตรงนี้มันยากเนอะไหมเพราะฉะนั้นต้องทำธุรกิจส่วนตัว ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วทำธุรกิจอะไรดีคำแนะนำของผมคือธุรกิจอะไรก็ได้ครับที่เป็นธุรกิจ vision ไม่ใช่แฟชั่นครับธุรกิจแฟชั่นคืออะไร ธุรกิจที่วัฏจักรมันสั้นทำแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ แล้วก็ต้องเริ่มใหม่ ยกตัวอย่างเช่นเนาะถ้าย้อนกลับไปช่วงโควิดนะครับตอนที่โควิดมันระบาดทั้งโลกใช่ไหมครับตอนนั้นทุกคนก็ต้องอยู่บ้านทุกอย่างล็อกดาวน์ shutdown หมดเลยใช่ไหมครับตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าอะไรขายดี มีเจล มีแมสแล้วก็ที่ตรวจ ATK คนก็เห็นโอกาสตรงนี้ ตอนเริ่มใหม่ๆก็แบบกำไรดีใช่ไหมอ่ะซื้อมาสต็อกเล็กๆ ปรากฏขายหมดแป๊บเดียวขายหมดเฮ้ยกำไรดีจัง ตอนนี้ก็เริ่มซื้อเยอะขึ้นช่วงจังหวะที่ตัวเองของเต็มมือเลย ตอนนั้นบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเริ่มแจกเจลฟรีก็กลายเป็นว่าของเต็มมือเลย เงินจมมหาศาล และนี่แหละครับคือตัวอย่างของธุรกิจแฟชั่น มันไม่ได้อยู่ยาวใช่ไหมมันดังเป็นพักๆหรือ cycle มันสั้น ที่ผมนึกได้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะคือเป็นพวกขนมหรือว่าอาหารที่นิยมเป็นพักๆ คนต่อคิวยาวมากในช่วงแรกๆ ต้องถึงขั้นฝากซื้อ แต่พอผ่านไปสัก 6 เดือนปีหนึ่งคือจากเดิมแถวยาวคือไม่มีแถวเลย มันก็เป็นธุรกิจแฟชั่นอย่างหนึ่งนะ การทำธุรกิจแฟชั่นไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยได้นะ ถ้าคุณทำแล้วมัน work จังหวะที่คุณเข้ากับจังหวะที่คุณออกมันคือพอดีเลย แล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆหลายๆครั้งคุณก็รวยได้นะครับ แต่การทำอย่างนี้บ่อยๆ 1 คือเหนื่อยใช่ไหม2คือมีโอกาสพลาดได้ ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน เมื่อกี้เนี่ยธุรกิจแฟชั่นไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วธุรกิจอะไรบ้างล่ะที่เป็นธุรกิจ vision ก็คือข้อ 2 ครับ ธุรกิจที่ตอบโจทย์ megatrend ครับ megatrend โดยนิยามคือมีผลต่อคนจำนวนมากระยะยาวครับ ระยะยาวคือเราคุยกันเป็นทศวรรษปี 20 ปี 30 ปี เช่นอะไรบ้าง เช่น สังคมสูงวัยทั้งโลกอายุมากขึ้นหมดใช่ไหมครับ สุขภาพคนดูแลสุขภาพมากขึ้น เรื่องของเทคโนโลยี คนหันมาใช้เรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้น ออนไลน์มากขึ้น ภาวะโลกร้อนอย่างเงี้ยนี่คือ megatrend effect คนทั้งโลกและยาวนานใช่ไหมครับก่อนจะไปเรื่องต่อไปรู้ไม่เท่ากันได้ไม่เท่ากันครับ สมมติว่าคุณมีเงิน 100,000 บาทนะครับลงทุนยาวนาน 30 ปี เงินเท่ากัน และเวลายาวนานเท่ากันแท้ๆเลยนะ แต่ผลตอบแทนเนี่ยต่างกันมหาศาล ทีนี้ถามคุณว่าอยากได้มากได้น้อย คุณก็ตอบว่ามาก ถ้าอยากได้ผลตอบแทนมาก คุณก็ต้องรู้มากด้วยเช่นเดียวกัน หาคำตอบได้ใน Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต หนังสือ How to แห่งปี 2024 ครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมทุกเครื่องมือการลงทุนครับ ตั้งแต่ผลตอบแทนน้อยยังผลตอบแทนมากนะครับ เพื่อจะช่วยทำให้คุณไปสู่จุดที่เรียกว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตครับ นอกจากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือข้อ 3 ครับก็คือการลงทุนครับ สังเกตไหมครับว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆหลักๆมาจาก 2 อย่างนั่นเองครับก็คือไม่ทำธุรกิจของตัวเองก็ลงทุนจริงไหมครับ ทีนี้ถ้าคุณทำได้ 2 อย่างเลยนะ เก่งทั้ง2เลย ธุรกิจส่วนตัวก็ทำได้ดี ลงทุนก็เก่งโหคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยมากครับแต่จริงๆอ่ะคุณเก่งอย่างเดียวก็ยังดีเลยนะทำธุรกิจส่วนตัวได้ยอดเยี่ยมก็รวยได้นะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้บางคนลงทุนอย่างเดียวมั่งคั่งร่ำรวยก็มีจริงไหมเช่นดร.นิเวศที่เราเคยสัมภาษณ์เนาะลองย้อนไปดูได้นะครับเป็นแค่พนักงานประจำแล้วก็ลงทุนครับอีกคนหนึ่งคือพี่วิวันนี่คือจากพนักงานประจำธรรมดาเงินเดือนหลักหมื่นสร้างพอร์ตเป็นร้อยล้านได้ย้อนกลับไปดูได้เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังว่าลงทุนเนี่ยทำให้คุณรวยได้ยังไงความรวยจากการลงทุนเนี่ยหลักๆมาจาก2อย่างด้วยกันครับ1คือ capital gain และ2คือ passive income ครับ capital gain ภาษาไทยก็คือส่วนต่างกำไรครับยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อหุ้นตอนราคา10บาทผ่านไป10ปีมันกลายเป็น100บาทคุณก็กำไรอย่างเงี้ย10เท่าใช่ไหมหรือว่า 1,000% ใช่ไหมครับอีกตัวอย่างก็ได้ครับก็คือซื้อที่ดินก็ได้ครับตอนคุณซื้อเนี่ยไร่ละล้านผ่านไป5ปีมันกลายเป็นสมมติไร่ละ5ล้านกำไร5เท่าหรือว่า 500% จาก10บาทกลายเป็น100บาทจาก1ล้านกลายเป็น5ล้านอันนี้แหละครับที่เรียกว่าส่วนต่างกำไรครับอีกอันก็คือ passive income ครับรายได้ที่ทรัพย์สินผลิตออกมาครับเช่นอสังหาบ้านคอนโดปล่อยเช่าหรือมีหุ้นปันผลออกมาเป็นเงินนี่ก็ passive income ตอนนี้มี2อย่างใช่ไหมครับก็คือ capital gain กับ passive income แต่ว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับต้องโฟกัสไปที่ capital gain ครับเพราะว่าโจทย์ของเราคือเราอยากจะปั้นเงินน้อยๆใช่ไหมเช่นตอนนี้เรามี 100,000 เรามี 500,000 อยากปั้นเป็นหลายสิบล้านหรือเป็นร้อยล้านรอ passive income ไม่ได้คุณต้องเริ่มต้นที่ capital gain ก่อนเช่นไปลงทุนจะเป็นหุ้นเอ่ยจะเป็นกองทุนจะเป็นอสังหาจะเป็นทองจะเป็นคริปโตบิตคอยตัวนี้จะให้ capital gain ทำให้เงินคุณจากเล็กๆกลายเป็นใหญ่ๆได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับสมมติว่าวันนี้คุณเริ่มต้นด้วยเงิน1ล้านบาทแล้วคุณได้ปันผล 5% 1ล้านคุณจะได้ 50,000 คุณก็ 50,000 เนี่ยไปทบต้นในปีหน้ามันจะกลายเป็น1ล้านกับ 50,000 บาทแล้วก็คูณ 5% ออกมาแบบนี้ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าอาจจะรวยช้าหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าเงิน1ล้านของคุณเนี่ยจะกลายเป็น10ล้านเนี่ยต้องใช้เวลาถึง47ปีแต่ว่ากับการเท่านี้คุณเอา1ล้านเนี่ยไปลงทุนซื้อหุ้นตัวหนึ่งคุณได้กำไร10เท่าภายในสมมติ10ปีซึ่งมันเป็นไปได้หรือหุ้น10เด้งที่เขาเรียกกันนะแบบนี้คือเห็นไหมว่าจากเดิมเนี่ยคุณต้องใช้เวลาถึง47ปีกว่า1ล้านจะกลายเป็น10ล้านตอนนี้เหลือแค่10ปี เริ่มเห็นภาพนะว่าทำไมถ้าวันนี้เงินน้อยแล้วอยากให้เงินมันใหญ่ต้องโฟกัสไปที่ capital gain แต่เมื่อวันหนึ่งสมมติคุณทำจนเริ่มมีเงินเป็นร้อยล้านพอร์ตเริ่มใหญ่เป็นร้อยล้านตอนนี้คุณก็ไม่ต้องไปโฟกัส capital gain มากแล้วเพราะอายุเริ่มเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับไม่ต้องเสี่ยงเยอะถ้าคุณมีร้อยล้านแล้วปันผล 5% แปลว่าคุณได้ปีละ5ล้านจริงไหมหาร12เดือนจะตกประมาณ 400,000 นิดๆอย่างนี้อยู่ได้แล้วใช่ไหมเมื่อถึงวันนั้นจริงคุณจะใช้แค่ passive income ต่อเดือนถ้า 400,000 พอก็ใช้แค่นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่แตะเงินต้นเลยทีนี้ถ้าคุณจะลงทุนให้มั่งคั่งร่ำรวยนะครับคุณต้องอาศัย3อย่างด้วยกันครับ1คือเงิน2คือระยะเวลาและ3คือผลตอบแทนครับยังไงก็ต้องมี3อย่างนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้และถ้าเยอะหมดก็คือเยี่ยมเช่นเงินก็เยอะ ระยะเวลาก็ยาวนานผลตอบแทนก็สูงคุณจะรวยมากๆแต่ส่วนมากมันมาไม่ค่อยพร้อมกันใช่ไหมตอนเริ่มต้นใหม่ๆเริ่มทำงานตอนนั้นยังน้อย20ต้นๆเงี้ยเงินยังไม่เยอะใช่ไหมครับแต่คุณมีได้เปรียบคือคุณมีเวลาที่ยาวนานครับผลตอบแทนคุณไม่ต้องสูงมากก็ยังสร้างเงินใหญ่ได้นะแต่ถ้าเริ่มอายุมากขึ้นคุณต้องใส่เงินเพิ่มขึ้นเพราะระยะเวลามันสั้นลงผลตอบแทนคุณก็ต้องได้สูงขึ้นครับทีนี้มาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าครับสมมติว่าโจทย์ของเราคือมีเงินต้น 100,000 บาทเท่ากันทุกคนลงทุนยาวนาน30ปีเท่ากันทุกคนเพียงแต่ว่าผลตอบแทนไม่เท่ากันทบต้นไป30ปี 2% ต่อปีจาก 100,000 จะกลายเป็น 180,000 แต่ถ้าเป็น 5% 100,000 จะกลายเป็น 430,000 แต่ถ้าเป็น 10% จาก 100,000 จะกลายเป็น 1,700,000 เลยนะครับแต่ถ้า 15% 100,000 นั้นจะกลายเป็น 6.6 ล้านแต่ถ้าคุณได้ 20% 100,000 นั้นจะกลายเป็น 23.7 ล้านครับทีนี้ถ้าผมถามทุกคนว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีทุกคนจะตอบว่าอยากได้เยอะๆจริงไหมยิ่งผลตอบแทนยิ่งเยอะยิ่งต้องมีความรู้ครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ 2% 15-20% ต่อปีเนี่ยลงทุนในอะไรจริงๆอ่ะย้อนไปดูในคลิปที่เราทำเอาไว้ได้นะน่าจะมีเรียกว่าทุกสินทรัพย์การลงทุนแล้ว 2% เนี่ยอาจจะเป็นพวกฝากประจำหรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาล 10% เนี่ยอาจจะเป็นพวกกองทุนดัชนีพวก S&P 500 ที่ผ่านมาประมาณสัก100ปีก็ได้ประมาณสัก 10% นิดๆนะครับแต่ถ้าเกิน 10% ขึ้นไปนะคุณต้องลงทุนเองเป็นไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีก็ตามหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องลงทุนเองและต้องอาศัยความรู้ด้วยครับ3ข้อแรกเนี่ยเราพูดถึงเครื่องมือไปแล้วใช่ไหมครับเช่นทำธุรกิจส่วนตัวลงทุนแต่ถ้าอยากร่ำรวยจริงๆเนี่ยมาเริ่มต้นที่วิธีคิดครับคุณต้องมี mindset ของความรวยด้วยครับทีนี้คนรวยจะมี mindset หนึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า delayed gratification หรือว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้หลักๆมนุษย์เนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่ม instant กับ delayed gratification instant คือต้องการเดี๋ยวนี้เลยอยากได้ผลตอบแทนอยากได้ความสนุกเดี๋ยวนี้เลยกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเฮ้ยเรารอได้ไม่เป็นไรคนที่ร่ำรวยส่วนมากคือเป็นกลุ่มที่สามารถอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ครับจริงๆอ่ะรวยเร็วมีนะครับและผมก็อยากให้คุณรวยเร็วด้วยไม่มีเหตุผลที่อยากให้คุณรวยช้าเนาะแต่ผมไม่เคยเห็นใครรวยเร็วแล้วยั่งยืนอ่ะส่วนมากผมเห็นเลยคือเขาสร้างกันยาวนานนะครับเมื่อพูดถึงการอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้เนี่ยนึกถึงการวิจัยหนึ่งครับเขาเรียกว่า The Marshmallow Test เป็นการวิจัยที่เอาเด็กๆเข้าไปในห้องคนเดียวแล้วห้องนั้นก็มีโต๊ะตรงกลางบนโต๊ะนั้นมีขนมที่เรียกว่า Marshmallow คุณครูบอกว่าถ้าหนูกินตอนนี้นะก็กินได้นะแต่ว่าถ้าหนูรอได้เดี๋ยวครูจะออกไปข้างนอกคุณครูจะเบิ้ลให้เป็น2ลูกคุณว่าเด็กส่วนมากรอหรือกินเลยครับส่วนใหญ่คือกินเลยส่วนน้อยคือรอที่วิจัยนี้ดังมากเพราะว่าเขาติดตามเด็กเหล่านี้ไปยาวนานมากเป็น 10-20 ปีเลยค้นพบว่าเด็กที่รอได้เนี่ยชีวิตดีกว่าเด็กรอไม่ได้ทุกด้านเลยเรื่องของการเรียนดีกว่างานการดีกว่ารายได้มากกว่าชีวิตคู่ครองทุกอย่างสุขภาพอะไรดีกว่าหมดเลยเขาก็เลยสรุปได้ว่าคนที่มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้สามารถอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ก็คือ delayed gratification ทีนี้กลับมาเรื่องของเราจำเป็นมากที่คุณจะต้องมี mindset นี้คือสามารถรอได้อดทนได้นานหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่มีแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะครับคุณจะมี mindset ต้องการเร็วพอคุณอยากได้เร็วๆแล้วพอมันไม่ได้คุณก็เลิกไงแล้วคุณจะไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยเพราะทุกอย่างมันต้องอาศัยเวลาหมดยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลงทุนในหุ้น คุณจะถือเป็น 10-20 ปีไม่ได้จริงไหมครับ ก็เพราะว่า mindset ของคุณคือเดี๋ยวนี้ไง เดี๋ยวนี้ฉันต้องการเดี๋ยวนี้ ธุรกิจคุณทำไปครั้งสองครั้งคุณทำไม่ได้ คุณก็เลิกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะ คุณต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ มันมีคำคมหนึ่งของชาลีมังเกอร์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ คนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นคู่หูของวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่ากำไรที่มากเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตอนซื้อหรือตอนขายนะ มันเกิดขึ้นตอนรอต่างหากล่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 ครับ ขยันอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความรู้ด้วยครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรก็ตาม เห็นด้วยไหมครับว่าคุณต้องรู้จริงในสิ่งนั้นๆจะทำธุรกิจคุณก็ต้องรู้จริง ในธุรกิจของคุณ ลงทุนก็ต้องรู้จริงในบริษัท หรือว่าสินทรัพย์ที่คุณเลือก เพราะถ้าคุณไม่รู้เงินคุณก็จะไหลไปหาคนที่รู้มากกว่าเสมอครับ ทีนี้มันมีการเรียนรัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วครับ ซึ่งสามารถดูได้มากมายใน The Exclusive Talk ครับ เพราะว่าเราสัมภาษณ์คนที่เป็นที่สุดของที่สุดในแต่ละสาขาอาชีพเอาไว้มากมาย ลองย้อนไปดูได้นะครับ และนี่คือ 5 วิธีรวยแบบไม่บ้าในปี 2025 ครับ 5 ข้อนี้ชอบข้อไหนบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างได้ไหมครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะ ก็สามารถกดไลค์ให้เราได้ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้นะครับ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ครับ ที่สำคัญนะ ถ้าไม่อยากพลาด Money Matters เลยนะครับ แนะนำว่าให้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้จะได้เจอกันทุกครั้งกับ Money Matters ครับเราเจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน Take care สวัสดีปีใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ